สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเฮากับบ่ค่อยได้พบได้พ้อกันเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ยุ่งยุ่งเนาะค่ะพี่น้องงานหลาย อ่า วันนี้พ้อกันตอนเช้าอากาศก็ดีดีค่ะพี่น้อง ลมแฮงอีหลีหรอ ช่วงนี้อันเฮ็ดงานตากแดดหลาย นอกบ้านเนาะเพราะว่า อ่า ก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายอย่าง พี่น้องจำได้บ่คะพื้นที่หลังบ้าน ตอนนั้นล่าสุดอันเฮ็ดวิดีโออันว่าอันจะเอาเป็นแปลงผัก สามีได้ว่า darling ราดซีเมนต์เถาะว่าซั่น สรุปฉันบ่ได้เฮ็ดแปลงผักเลยค่ะ อันก็สิเหลือแปลงผักซ้ำเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิปลูกนิดๆหน่อยๆไปเนาะค่ะเอาก็สร้างเพิ่นตามใจเพิ่นเบิ่งเฮือนก็จักอีหยังมาลงตุงเต็งเต็มอยู่ มื้อนี้อากาศดีลมดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวอันจะพาอ่า อันสิพาไปหาเก็บอัน ของมาไว้เฮ็ดกับข้าวกินแล้วก็ของในสวนในหยังเฮาข้างนอกก็ จักดอกแคจักอันข่าเต็มอยู่เนาะค่ะพี่น้องข่าอ่อนก็บ่มีเวลาเอาไปเก็บพอเทื่อไป ไปตามกันไปค่ะพี่น้องเอาเอาแต่ในบริเวณบ้านนิดๆหน่อยๆก่อน พี่น้องเห็นบ่พูนดอกแคเต็มอยู่ข้างนอก ดอกแคแดงพุ่น อันว่าสิเอาดอกแคขาวเด้ให้ล่ะ เห็นต้นดอกแคอันบ่ข้างนอก ดอกแคดอกแคอยู่ไส พุ่นอยู่ข้างนอกเนาะโอเค ไปเดี๋ยวเราสิพาไปเก็บอ่าของกันเนาะเก็บไปไว้ที่เฮ็ดกับข้าวเนาะ เก็บพวกอ่าของในสวนเฮานี่แหละอยู่ในบริเวณในบ้านก่อนเนาะเป็นแรกเนาะ นี่ค่ะพี่น้องอันเขาเทซีเมนต์ก็บ่ทันแล้วดอกอันเพราะว่าเฮ็ดบ่ทันแล้วดีอยู่เดี๋ยวอันที่เหลืออันก็จะมาเฮ็ดต่อเนาะสร้างก็เฮ็ดช้าช้าอึดอาดโพดเนาะ บักฮุง ไปเดี๋ยวจะพาไปเก็บ อันนี้ในบักอืออันเอามาแต่บ้านทวดเนาะ อ่า มื้อนี้อันก็สิ เก็บอันนี้ก่อนเนาะ ใบโหระพาสิไว้ไปเฮ็ดอันนั้น ผัดกะเพราเนาะค่ะพี่น้องเอาไปเฮ็ดผัดกะเพราตอนเว็นเนาะ ขออนุญาตเก็บด้วยค่ะ อ่ากำลังออกกำลังกายแล้วค่ะพี่น้องอัน ตัดเอาตัวงามมัน บ่ค่อยได้ออกมาตัดกัน ได้มีเวลาหมายถึงว่าบ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าว อ่า โหระพาอาทิตย์เฮ็ดอาทิตย์ละเทื่อเนาะค่ะพี่น้อง มันก็เลยขึ้นเร็วเร็ว ตัวแก่มันก็เอาไว้นี่ล่ะไว้ให้มันใหญ่เนาะ เดี๋ยวขออนุญาต นี่ค่ะ เอาโหระพาก่อน ว่าจะออกไปเปิดประตูหน้าบ้านนำ ไปตัดโหระพาก่อนค่ะแป๊บนึง ตัดไปเฮ็ดกับข้าว ผัดกะเพราใส่โหระพาหลายๆก็แซ่บเด้ค่ะพี่น้อง เนี่ย อันบ่ทันได้ลงมือปลูกอีหยังอยู่ดอกค่ะ เพราะว่าอันกะ เขาเอาดินออกจากในนี่เนาะหม้องเขาเทซีเมนต์น่ะไปใส่หน้าบ้าน อันก็เลยต้องไปกลนดินขยายออกจากหน้าบ้านใส่ในฮูนั่นฮูนี่หม้องใดหม้องใดแบบมันเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้เนาะ เวียกอันหลายค่ะพี่น้อง นี่ตกแกมันหลายแล้วเดี๋ยวเฮาก็สิเอาไว้ โอ้ย งามงามหอมนำ เอาไว้ให้มันหล่นมันหยังต่อเนาะ นะคะ ไปไปเฮ็ดผัดกะเพรา ไปพาไปเบิ่งเขือเทศ เขือเทศบัดนี้ไป เก็บเขือเทศค่ะพี่น้อง อัน <laughs> ของจากสวนเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง มีสักนิดสักหน่อยเฮากะเก็บไปกินเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่สารเคมีเคมีเฮาบ่ได้ใส่อิหยังเลยเด้อค่ะพี่น้องนี่นี่ค่ะโหระพามะเขือเทศ อันปลูกบ่เกิดอยู่อย่างเดียวบักนาวค่ะพี่น้องบักฮุ่งตัวนี้ก็ออกดอกหลายแล้วเด้ อันซื้อบักนาวมาปลูกสองสามต้นละนี่จำได้ว่าเพิงไปแล้วค่ะพี่น้องเพิงหนีแล้วเนี่ยเหลือแต่ห้าง <laughs> เขาก็หนีเองเขาเนาะอันอันว่าสิไปเก็บอันอันนั้นนำบักอีหยังบักทับทิมข้างบนน่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บทับทิมกันเนาะวันนี้ ทับทิมอ่าหน่วยข้างบนพุ่นหน่วยข้างบนอ่ะเบิ่งห้างเผิงห้างเผิงเราจะเอาออกได้บ่เพราะว่ามันอันนั้นล่ะ มันห่างล่ะแหมเพราะว่าเฮาบ่ได้มาอันนั้นเขาดอก เอาออกได้บ่หรือว่าปล่อยให้มันอันนั้นแบบนี้น้ำผึ้งคือสิบ่มีล่ะเนาะเพราะว่ามันหมดล่ะอืมจืดล่ะบ่มีจั่งใดสิเอาอันนั้นทับทิมต้นอันข้างบนได้ค่ะพี่น้องหน่วยข้างเทิงพุ่นแหมเดี๋ยวหาวิธีเอาก่อนอันปลูกของแบบว่าปลูกให้เขาเกิดเองตามธรรมชาติโดนๆเฮาก็สิใส่ปุ๋ยคอก โอ้น้ำคือหลายแท้หรือว่าปุ๋ยอันนั้นอันนี้แน่น้อยๆเนาะค่ะ ปุ๋ยบำรุงแน่น้อยๆบางเทื่ออึบน้ำแท่งมาแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยอึบนั่น เน่าหน่วยนี่เน่าถิ่มละ คือแบบ เอาตามธรรมชาติเนาะผักอีตู่ดีก็มีเดะนี่แต่ว่าอาจจะบ่ได้เก็บได้บ่บ่มีแนวเฮ็ด นี่ค่ะพี่น้อง อืม เก็บไปเดี๋ยวมันสิหล่นถิ่มซื่อๆ คันบ่เก็บเอาเนาะ หน่วยเทิงๆเก็บบ่ทันได้ แต่จริงก็ต้องให้มันแดงๆกว่านี้ก่อนล่ะ ไป อ่ะ ได้ ใบกะเพราบักเขือเทศ แล้วก็พีลาเนาะบักพีลาเนาะ พู้นค่ะพี่น้องพู้นเห็นดอกแคบ่พู้น อันว่าสิไปซื้อต้นดอกแคสีขาวเนาะแต่ว่า เราไปซื้ออยู่ตามตลาดนัดพอมันใหญ่มามันเป็นดอกแคแดงเพิ่นหลอดตั๋วเราเนาะค่ะพี่น้องก็บ่เป็นหยัง หลอดตั๋วข้อยก็เอาคือเก่าแหละดอกแคก็ ดอกแคแดงก็แกงส้มแซ่บคือกัน นี่สเตตัสต่อไปค่ะพี่น้อง สิไปเก็บการเก็บบักหุ่ง หน่วยบ่ทันใหญ่แต่ว่า ก็ คือสิทรงสิสุกอันก็เลยต้องเก็บออกค่ะพี่น้อง เนี่ย อืม เอาไปเอาไปวางไว้บ่เกินอาทิตย์หนึ่งก็สุกแล้ว อ่าบักหุ่งมันคือแบบเรามายัดไว้ในนี้เนาะมันก็เกิด แล้วมันก็บ่ค่อยอันนั้นปานใด มันบ่ค่อยแข็งแรงปานใดเนาะค่ะพี่น้องอ่าเบิ่งแหน่หน่วยน้อยๆยังนางสุกแล้ว หรือว่ากระดานก็บ่จัก คือแบบ เราบ่ได้ใส่หยังหรือว่าบ่ได้ฉีดหยังพยายามที่แบบว่า ถ้าของปลูกอยู่บ้านก็ให้มันเกิดธรรมธรรมชาติมันเนาะ ไป ได้จักอย่างล่ะสี่อย่างล่ะค่ะแค่ข้างในบ้าน กล้วยบ่ทันตัดลงอยู่หวีนั้นเดี๋ยวค่อยตัดลง อ่ะไปเราออกไปข้างนอกกันต่อ อ่าดอกแคอาจจะบ่ได้เก็บแต่ว่า อ่า มันอยู่สูงอันก็ อ๋ออาจจะได้เก็บอยู่ไปไปเก็บดอกแคกัน นี่เฮ็ดบ่ทันแล้วเดะนี่ค่ะพี่น้องอันก็เอา นั่นเอานี่ ไว้ก่อน ไปเก็บดอกแคนำปะ หามีดก่อนค่ะไปเก็บดอกแค อืม ดอกแคมันอยู่สูงเนาะ อันพยายามที่แบบว่า พยายามที่แบบว่าคือต้นขี้เหล็กคือกันอันบ่พยายามให้มันสูงอันก็สิตัดออกเรื่อยเนาะ ตัดออกเรื่อยต้นขี้เหล็กเอาไว้ถ้า ถ้า อิหยังก็เขาเอิ้น หากุญแจเปิดหลังบ้านก่อน ถ้ากินอันนั้นกินใบมันเนาะอันบ่อยากให้ต้นมันสูง พาออกมาเบิ่งสวนกล้วยร้อยล้านค่ะพี่น้อง <laughs> สวนกล้วยร้อยล้าน บ่แม่น เห็นเพิ่นเว้าเราก็เว้านำซื่อๆอันที่เห็นน่ะเป็นกล้วยแดงเนาะตัวนี้เนาะ กล้วยแดง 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 ต้นนี้ มะพร้าวก็กำลังงามเนาะได้ปีกว่าละ ปลูกได้ปีกว่า ปลูกไว้สามต้น หนึ่ง สอง สาม นี่สวนกล้วยร้อยล้านเรา <laughs> ปลูกไปทีละนิดละหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง หญ้าก็ค่อยตัดไปเรื่อย อ่ะ ทีแรกว่าสิเก็บแต่ข้างใน อ่ะ มาหาแนวกินข้างนอกนำว่าซั่น กล้วยเตี้ย กล้วยน้ำว้าเตี้ย กล้วยน้ำว้าใหญ่ กล้วยหอมเนาะ ปลูกไปซั่นล่ะค่ะพี่น้อง ปลูกไว้ก็ได้กิน ไป ไปหาบักอันนี้ก่อน อ่ะ แดดส่องแนมเห็นกันบ่นี่ อ่ะ แต่ว่าไมโครโฟนอันเฮ็ดงานบ่อันก็บ่รู้คือกันเนาะ ไป นี่ล่ะค่ะพี่น้อง อยู่บ้านเฮากะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เทื่อละนิดละหน่อยมันก็บ่อึดแนวกินเดะล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิมาจอบเบิ่งบักซีดาอันใส่แดงก่อนห่อไว้ อันบ่ได้ใส่หยังบ่ได้ใส่หยังใส่แต่ฝุ่นขี้งัวเด้อค่ะพี่น้อง เอ้ เออ อีแม่ขอเด้อ เอาถุงยางไว้ห่ออันต่อไป อ่ะ เอาไว้นี่ถุงยาง อืม เดี๋ยวสิเห็นหน่วยบ่สิพาไปเบิ่งหน่วยใกล้ๆ เอ้ย บ่แม่นมดจ่อแล้วบ่ ห่อไว้โดนหลายมึงเนี่ย ถึงน้ำถึงหยัง อ่ะ เอาค่ะพี่น้อง ตัวใดกินได้ก็กิน ตัวใดกินบ่ได้ก็บ่ต้องกินเนาะ เนี่ย ห่อไว้ก็บางเทื่อก็บ่ได้มีเวลาออกมาเบิ่งดอกค่ะ เพราะว่า อันเฮ็ดหยังผู้เดียวเนาะ เฮ็ดทีละนิดละหน่อย เฮ็ดไปเรื่อยๆ เอาหญ้าหม้องหั้น เอาหญ้าหม้องนี้ เนี่ย เอาอันนี้อีกหน่วยหนึ่งก่อน เอาไว้เดี๋ยวสิหล่นถิ่ม แม่เก็บไปกินเด้อ อ่ะ ส่ำนี่ล่ะกำลังกิน อืม บักซีดาได้สองหน่วยค่ะพี่น้อง คือแบบ ทุกอย่างเป็นของที่แบบว่า มาห่อต้นไม้ไว้ก่อน เฮามาปลูกไว้ให้มันเกิด แล้วก็ คือแบบบ่ได้ อันบ่ได้บำรุงอิหยังมากมายเนาะค่ะ เฮาก็ใส่แต่ฝุ่นขี้งัว แค่นั้นเอง แล้วก็รดน้ำแค่นั้นเองค่ะพี่น้อง เออ ตรวจเบิ่งก่อน ตัวนี้ก็เบิ่งแหน่ แท้จริงเขาก็สิไปห่อแบบว่าอัน เป็นแบบกระดาษเนาะ นี่ เห็นบ่ห่อไว้ น้ำเข้า เป็นกระดาษก่อนแล้วก็จะค่อยถุงอีกรอบเนาะ แต่ว่าอันก็เอาแบบ ง่ายๆของอันนั่นแหละ เดี๋ยวอันต้องไปหากระดาษหนังสือพิมพ์มาห่อก่อนแล้วค่อยถุงอีกรอบ เนี่ย เออ ก็พอได้กินอยู่เนาะค่ะ อืม บักเสือ เห็นบ่ บ่ได้มาเบิ่งพอเทื่อ แต่ทางนี้เราก็กินได้อยู่บ่เป็นหยัง คนกับหนอนก็กินนำกันนั่นแหละ กินคนละทางเนาะ เออ เนี่ย ไป ไปหาแนวอีกบัดนี้มันสิได้อิหยังอีกไปเบิ่ง อาจจะได้ บ่ได้เอาเสียมออกมา คันเอาเสียมออกมาก็สิพากลข่านำเนาะ กลข่าอ่อนเดี๋ยวเอามีดก่อน บ่อึดแต่แนวกินเด้อค่ะพี่น้อง คันเราขยันปลูกเนาะ แต่อั่น บักซีดาอันกิมจูน่ะปลูกไว้สามต้นตายหมด ก็ เบิ่งสวนกล้วย สวน สวนกล้วยร้อยล้านอันค่ะพี่น้อง เว้า อ่า ให้มันม่วนซื่อๆ <laughs> หน้าบ้านเราก็ปลูกไว้ หลังบ้านเราก็ปลูกไว้ พอได้กินเนาะ บักม่วงก็ได้กินแล้วเด้ค่ะพี่น้อง หน้าฤดูกาลนั้นมันก็ออกให้กินละ เนี่ย โอ้ย ลมก็ดีแท้ เนี่ย ดอกแคอัน นี่ นี่ จะเอาไปต้ม โอ้ย ลมค่ะพี่น้อง ลม ลมจั่งใดคักแน่แท้ เบิ่งเด้อก่อนเก็บดอกแคสิพาเบิ่งอัน อันหนองหลังบ้าน ดอกบัวก็งามงามค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ เนี่ย เออ นะ คุณนะ ธรรมชาติบ้านเฮา เขาก็กำลังถอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โหลโหลโหล ไม่ได้ยินบ่ค่ะ ไม่ เออ คันบ่ได้ยินนี่ก็เฮ็ดวิดีโออัน เสียเที่ยวซื่อๆได้นี่ ยัง บ่ค่อยมีเวลาโดนๆได้เฮ็ดวิดีโอเทื่อนึงเนาะ ไป สิ พาไปเก็บ เอาตั้งดีๆเด้อลูกเด้อ อย่าล้มเด้อ ซอยกันทำมาหากินเด้อลูก เนี่ย อีแม่ยังบ่ค่อยมีคนเบิ่งอยู่ มีเก้าวิวสิบวิว เดี๋ยวอีแม่สิไปเก็บ เอาอย่าล้มเด้อลูกเด้อ ตั้งดีๆ ตั้งดีๆ อีแม่ไปเก็บดอกแคกันบัดนี้ เอา ซอยกันทำมาหากิน <laughs> อ่า ดอกแค ดอกแค ดอกแคแดงไปต้มแจ่ว บ่ค่อยได้ออกมาเก็บจะว่าเฒ่าหมดล่ะ ตั้งแต่อันปลูกมานี่อันก็กินแค่ว่า ตั้งแต่ปลูกมากินแต่อิหยังก็ เพิ่งกินสองเทื่อเองค่ะพี่น้อง เขาบอกว่าไปแกงส้มก็แซ่บได้ล่ะ เอาไปให้หมดนี่แหละ ทั้งหนุ่มทั้งแก่นี่แหละ เอาหาหม่องเก็บ ไปซื้อดอกแคขาวมาปลูกจั่งใดสิได้ดอกแคแดง พ่อค้านี่ก็หลอดตัวกันคักเนาะ แต่แคแดงก็กินได้คือเก่าพี่น้องเอ้ย อาหารปลอดสารพิษบ้านเฮา แต่ว่าอั่นสามีฉันนั่นเพิ่นก็มักได้อาหารตลาดอัน พวกผักตะลงตลาดอ่า แครอทแครอทอิหยังแบบนี้เนาะเพิ่นบ่ค่อยมักผักบ้านๆเนาะ แต่อันมักล่ะผักบ้านๆน่ะ มีเวลาก็ออกมาหาเก็บ ผักบุ้งก็เต็มหนองอยู่ค่ะพี่น้องบ่เอาหลายดอกเอาหลายก็กินบ่หมดเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยว่าสิเอาต้มแจ่วผู้เดียวมันก็บ่มีคนกินนำมันก็เออกินกินบ่หมดก็ยากอีก เอาไปส่ำกินหมดก็พอที่เหลือก็เอาไว้ให้นกให้หยังกินนำแหน่เออนกก็บ่กินอีกดอกแคก็ได้โอ๊ยเนาะกินซอยข้อยแหน่มันหลายโพดนกเอ้ยผู้ใดอยากได้ก็มาหาเก็บเอาเนี่ยบ่อึดแต่แนวกินเดะข่ากะพู้นน่ะไปไป <laughs> เอาส่ำนั้นก็พอบ่ต้องเอาหลายเอาหลายก็กินบ่หมดค่ะพี่น้องเนี่ยมื้อแหน่ก็ได้บักสีดาบักหุ่งบักพีลาบักเขือเทศอ่าใบโหระพาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเนี่ยคนเราคันบ่ขี้คร้านก็เฮ็ดไปสักนิดสักหน่อยข่าอันแต่ก่อนตะไคร้ก็ปลูกไว้หลายหลายตายถิ้มหมดค่ะพี่น้องข่าก็สิเอาบ่เอาไปไปไปต้มแจ่วบ่ถ้าเอาก็เสียมบ่ได้เอาออกมาเอามีดก่นได้บ่จักนิดจักหน่อยก็ได้เนาะถ้าเอาเสียมออกมาอ้าวมันก่นยากค่ะพี่น้องบ่ได้เอาเสียมออกมาข่าอ่อนขึ้นหลายหลายอ่าหมายถึงว่าสิเอาหัวมันน้อยๆแล้วก็อิหยังก็เขาเอิ้นเอาไปนั่นก่นบ่ได้ดอกมันบ่คือเสียมคันมีเสียมค่อยเอามาก่นเนาะเนาะมื้อใดอยากกินต้มข่าค่อยมาก่นเอาบักอันนั้นอันบักละมุดอันเนี่ย ต้นน้อยๆต้นไม้มันอันนั้น แต่ก็รอบแรกหมากหลายหลายต้นอันนี้มันงำอะค่ะต้นอิหยังอันก็บ่รู้กันมันเกิดเอง อันนี้ก็ต้นบักมี่ ถ้าเบิ่งว่าเราสิได้กินบ่ ปลูกไว้ กล้วยเตี้ยค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อ กล้วยเตี้ย ทางนี้ก็ออกออกหวี มันบ่ค่อยอันนั้นเนาะ ปลูกถิ่มๆปะๆนี่สามสี่หวี นี่หวีน้อยทางพี้ก็กำลังออก อันนี้ก็ต้นบักกอกอันนี้อันมาปลูกไว้เองอันมักกินบักกอก กอกตำส้มนะ เนี่ย เออนี่ค่ะกำลังออกหวี ข้าว ข้าวหลังบ้านก็ สิได้กินบ่น้อปีนี้ นี่บักกอกใหญ่ส่ำนี้ล่ะจักมดอันจักแมงอิหยังกินใบหลายหลาย บักกอกไว้ถ้ากินในอนาคตลมแรงแรงค่ะพี่น้องมื้อนี้เห็นบ่ นี่ ข่าหลายเด้ค่ะ ข่าหลายอยู่ข่าอ่อนขึ้นเต็มอยู่แต่ว่าต้องเอาเสียมออกมาก้นเอา ค่ะสิเอาไปต้มเนาะ นี่ล่ะค่ะตอนนี้ก็ มีบักม่วงมีกล้วยมีบักมี่มี ละมุด มีข่ามีตะไคร้มีดอกแคมีบักสีดา มีอ่า กะเพรามีบักหุ่ง มีโหระพาเนาะ เนี่ยค่ะ อ่า ผักบุ้งอยู่ในหนองก็เต็มอยู่ได้ค่ะพี่น้องถ้าอยากกินเนาะ ไป ก็ เนี่ย สวนกล้วยร้อยล้านเฮา กำลังถอดยอด ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ ก็ปลูกกล้วยตีบกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าใหญ่กล้วยน้ำว้าเตี้ยนะคะพี่น้อง อ่ะ แล้วก็ หน้าบ้านก็ปลูกกล้วยเตี้ย กล้วยหอม กล้วยไข่เนาะ ก็เฮ็ดส่ำเราเฮ็ดได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็ค่อย มีเวลาค่อยมาตัดหญ้าออกเรื่อยๆ วันนี้นี่หินมันหลายเวลาเครื่องตัดหญ้าถือมันก็สิ เครื่องตัดหญ้าก็สิเพบักพร้าวนำอีกค่ะพี่น้องเพิ่น บักพร้าวมันก็ปลูกไว้สามต้นขี้เหล็ก ขี้เหล็กมีอยู่สามต้นอันก็ตัดไว้ให้มันต้นเตี้ยๆเนาะเพราะว่า อันอันบ่อยาก ให้ต้นมันใหญ่ เพราะว่า เราสิเอาไว้ถ้า ถ้า ถ้ากินใบมันเนาะ เอา เดี๋ยวสิมาเบิ่งบัดนี้ มา เราได้หยังแนวกินเราแหน่ นี่ค่ะ บักสีดากะนี่ ยอดมันอันนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ยอดอันห่อไว้มันถึกน้ำถึกหยังแต่ว่าทางนี้เราก็กินได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ บักสีดาได้สามหน่วยค่ะพี่น้อง แซ่บเลยบักสีดาต้นนี้แหม แล้วก็มี ดอกแค ใบกะเพรา บักพิลาเนาะ เออ เอาไปวางไว้อีกจักประมาณอาทิตย์หนึ่งค่อยกินก็ได้ ค่อยสิแซ่บเนาะ บักหุ่ง บักหุ่งกระดันหรือว่าจั่งใดก็บ่จัก แต่ว่ามันเหลืองอันก็เลยเอาลงซ้ำ หน่วยแรกเนาะ อ่า แล้วก็มะเขือเทศเนาะ อืม กะ ผลผลิตจาก อ่า การที่ว่าเราปลูกไว้ เราก็ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เราก็ได้กินเนาะ เอ้ <laughs> เบิ่งเด้อ เราบ่ต้องย้าน กินแบบบ่ต้องล้างก็ได้ เดี๋ยวอันสิกินให้เบิ่ง อืม เขือเทศ แซ่บ กินแบบบ่ต้องล้างก็ได้ ของในสวนเรา เพราะว่าเราบ่ได้ใส่ยาอิหยังเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไป เดี๋ยวอันก็สิไปลวกผัก บัดเว็นจั่งค่อยสิเฮ็ดผัดกะเพราเนาะ บักสีดาเราก็สิไปปาดทางนี้มันออก แช่ตู้เย็นไว้ จักหน่อยก็สิเอามานั่งกินให้มันแซ่บๆเนาะ อืม กินอีกหน่วยหนึ่ง อืม อืม แซ่บค่ะพี่น้อง ลมให้กว่าหน้าหนาวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ปีนี้ข้าวบ่ค่อยงาม ฝนมาช้า แล้วก็ฝนน้อยนำเนาะค่ะพี่น้อง เอ้า บ๊ายบายค่ะ พ้อกันวิดีโอหน้าเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ อันมีเวลาอันก็จะเฮ็ดวิดีโอลงเรื่อยๆค่ะ บ๊ายบาย ไป ไปเมือ